เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นหลังจากที่พักผ่อนที่โรงแรมที่พัก ขุนพลกิเลนผยองก็ได้เดินทางมาที่สนามจิระนครนะครับเพื่อมา ซ้อมทำความเข้าใจก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเดินทางไปสนามติณสูลานนท์พบกับทีมสงขลายูไนเต็ดช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ ในส่วนของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นนั้นก็จะมีเพียงแค่ไพโรจน์โสคำสองพี่น้องทาทองวุฒิชัยทาทองและชัยนรงค์ทาทองเท่านั้นนะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ว่าในส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะก็ทยอยกันกลับมาจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นอนุวัฒน์อินยินเจ้านุนะครับสลัดอาการบาดเจ็บจากเกมชัยนาท FC มาได้และตอนนี้นะฮะกำลังเรียก ความฟิตและก็ความมั่นใจไม่แน่นะครับวันพรุ่งนี้เจ้านุอนุวัฒน์อินยินอาจจะกลับมาลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเป็นตัวทางเลือกให้กับสกอตต์คูเปอร์เพราะว่ากลางสัปดาห์ SCG Muangthong United ของเราก็ยังมีโปรแกรมเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมราชบุรีด้วยนะครับและอีก 2-3 วันถัดไปก็จะต้องออกไปเยือนทีม BEC เทโรเพราะฉะนั้นกุนซือสตาฟโค้ชจะต้องวางแผนในเรื่องของตัวผู้เล่นให้ดีนะครับในช่วงที่โปรแกรมทีๆแบบนี้นะฮะ วันนี้เมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่การจันรัตน์ผู้จัดการสโมสรกิเลนผยองของเราถึงความพร้อมของทีมก่อนที่วันพรุ่งนี้จะพบกับทีมสงขลายูไนเต็ดครับ เดินทางมาถึงก่อนล่วงหน้าวันนี้ก็ได้มาซ้อมสนามของกีฬากลาง ที่หาดใหญ่นะครับเป็นยังไงบ้างครับ ความพร้อมของทีมครับพี่การ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ วันนี้คนที่เจ็บก็ยังเป็นพี่น้องทาทองอยู่ นะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนในตำแหน่งอื่นก็ที่เป็นที่น่ายินดีก็คืออนุวัฒน์อินยินกลับมาแล้วนะครับ กลับมาซ้อมได้แล้ว แล้วก็นักเตะทุกคนที่เหลือเนี่ยก็สามารถกลับมาร่วมทีมได้ 100% เต็มนะครับ ก็ทุกคนก็อยู่ในสภาพความฟิตที่พร้อมทุกตำแหน่งนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับแท็กติกของโค้ชที่วางไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมแบบไหน จะวางตัวหลักแบบไหนศูนย์หน้ากี่คนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวคงได้ดูกันว่ายังไง แต่ถ้าเล่นได้ตามแผนที่ทีมงาน scouting เล่นได้เป็นระเบียบวินัยที่โค้ชวางไว้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีผลการแข่งขันออกมาที่ดี
ครับสิ่งที่ต้องกำชับนักเตะเพิ่มเติมมีตรงส่วนไหนบ้างไหมครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของกองหน้าที่อาจจะต้องปิดเกมให้เร็วที่สุดด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ คือทีมสงขลาที่ผมบอกนะครับว่าเป็นทีมที่เรียกว่า มีสปิริตทีมที่ยอดเยี่ยม เพราะนั้นเนี่ยยิ่งทิ้งเวลานานเท่าไหร่เนี่ยทีมเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นหมายความว่าความเฉียบคมความไวความแน่นอนเราต้องมากกว่าเขานะครับเราต้องเน้นที่ศักยภาพเน้นที่ระเบียบวินัยในการครอบครองบอลนะครับแล้วก็เน้นในจังหวะที่เข้าทำถ้าเฉียบขาดรวดเร็วและครองบอลมากได้มากกว่าเท่าไหร่ผมเชื่อว่าผลการแข่งขันออกมาตามที่โค้ชวางไว้
ครับน่าจะเป็นโปรแกรมที่โอกาสดีสำหรับเราโอเคเราเจอเกมที่ยากก็จริงครับแต่ว่าคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆเขาอาจจะเป็นบิ๊กเกมกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็เยอะเรามีโอกาสที่จะฉีกหนีนะครับเกมนี้ต้องทำให้ได้ใช่ไหมครับพี่การ
ผมมองว่า 20 ทีมปีนี้ไม่มีทีมไหนง่าย นะครับไม่มีทีมไหนง่ายไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนผมมองว่าเป็นทีมที่ยากหมดราชบุรีปีนี้ก็ผลงานดีขึ้นนะครับชัยนาทก็ผลงานดีผมเชื่อว่าทุกทีม 20 ทีมปีนี้ไทยลีกค่อนข้างผลงานที่จะดีและแข็งแรงนะครับในต้นฤดูกาลเจอทีมอะไรผมเชื่อว่า เท่ากันหมดแหละครับ หัวตารางยังไม่เกิน 6 7 8 เนี่ยถือว่าทุกทีมยากเหมือนกันหมดเพราะนั้นผมเชื่อว่าทุกๆแมตช์ทุกๆสนามต่อไปนี้ทุกทีมที่ต้องเจอผมถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ทุกเกมก่อนถึงจะหมดเลกแรกไปแล้วคงจะเห็นหน้าเห็นหลังกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ยังไม่มองเกมกลางสัปดาห์ใช่ไหมครับมองเกมวันพรุ่งนี้ก่อนเป็นเป้าหมายแรก
ก็ เกมกลางสัปดาห์ก็คือมีแผนการที่จะวางเอาไว้เหมือนกันนะครับในส่วนของผู้เล่นหลักเพราะเนื่องจากในการถี่เนี่ยผู้เล่นบางคนเนี่ยจะสามารถเล่นได้2เกมติดกันเลยไหมในระยะเวลา3วันรวมถึงที่ต้องมีการเดินทางอย่างนี้ด้วยเพราะนั้นทีมงานของโค้ชเนี่ยต้องวางแผนในการเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเรื่องของเวลาและนาทีของผู้เล่นที่คนไหนจะลงและคนไหนที่จะต้องเป็นคนควรที่จะต้องพักบ้างครับ
แต่ว่ากองเชียร์เราก็อยากจะได้กำลังใจใช่ไหมครับเพราะว่าของเขาก็ร่วมหมื่นของเราอยากได้เสียงเชียร์ที่สนามติณสูลานนท์ในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพี่การ
ครับก็เท่าที่เราจองตั๋วไป 3,000 กว่าที่นะครับอย่างน้อยก็1 ใน 10 ของเขานะครับก็ช่วยตะเบงเสียงของเราเข้ามานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเราไปทุกที่นะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็มีกองเชียร์ต้อนรับเราอุ่นอยู่เสมอถึงแม้เราจะน้อยเราจะมากหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าเสียงเชียร์น้อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าผลการแข่งขันออกมาดีเนี่ยมันจะดังกว่าเสียงเชียร์ที่คนเยอะด้วยซ้ำ
ก็เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับใครที่อยู่ใกล้ๆกับสนามติณสูลานนท์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากเห็นขุนพลกิเลนผยองของเราเล่นแบบติดขอบสนามก็มาให้กำลังใจนักเตะของเรากันได้นะครับสนามติณสูลานนท์เนี่ยจุผู้ชมได้เยอะพอสมควรคิดว่ามาซื้อตั๋วกันหน้าสนามก็น่าจะมี เพียงพอสำหรับกองเชียร์กิเลนผยองของเราครับมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ